สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางคืนในเดือนกรกฎาคมครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าการเงินนะของคนเกิดพุธกลางคืนในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างหรือซึ่งการเงินพื้นดวงการเงินของเราเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของ การต้องชั่งใจนะชั่งใจชั่งในเรื่องของความคิดในเรื่องของการ คิดวิเคราะห์เยอะๆในเรื่องของการเงินจัดสรรให้ดีเพราะว่ามันมีเรื่องรายจ่ายต่างๆที่เข้ามาแต่ถามว่ารายรับรายจ่ายค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินรับมันก็ค่อนข้างคล่องแหละแต่ว่ามันเป็นการเตรียมตัวมากกว่าที่จะไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆในเรื่องของการเงินในอนาคตของตัวเรานะไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพมันขึ้นในเรื่องของตาชั่งนะหมายถึงการที่เราจะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีในเรื่องของการเงินต่างๆนะรายรับรายจ่ายต่างๆที่มันเข้ามาในห่วงช่วงนี้เราจะจัดการจัดสรรอย่างไรให้ไม่เกิดรอยรั่วในอนาคตเป็นการวางแผนคิดวางแผนที่ดีในห่วงช่วงนี้แล้วก็มีบางสิ่งที่เรามันอยากทำก็หยุดรอเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะให้การเงินของเรามีความสมดุลมากยิ่งขึ้นดูสิว่าในเรื่องของการเงินสิ่งที่เราจะต้องพบเจอนะแล้วก็สิ่งที่เราต้องระวังมันมีอะไรบ้างเพิ่มเติมนะในเรื่องของการเงินที่เราจะต้องจัดการบริหารไพ่ขึ้นแบบแม่ลักษมีหมายถึงเรื่องของการเงินหมุนเวียนดีนะขึ้น2ใบในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละนะเป็นการที่เราจะต้องจัดการบริหารไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายๆมากกว่านะไพ่ขึ้นการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะไพ่ขึ้นเป็นแสงสว่างเรื่องการเงินมันเริ่มเปิดทรัพย์เริ่มเปิดบารมีเริ่มเปิดในเรื่องของการเงินขึ้นแล้วนะ เหลือแต่ว่าตัวเราเนี่ยก็อาจจะต้อง เสริมในเรื่องของพลังงานนะในเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณพระแม่ลักษมีนะหรือว่าจะเป็นเทพเทวาที่เราปกปักรักษาหรือแม้กระทั่งนี้ไพ่ขึ้นเป็นพญานาคก็สามารถบูชาได้ทั้ง3องค์นี้นะหรือว่าถ้าเรานับถือบูชาองค์ไหนก็ตามก็ไม่เป็นไรนับเทพเทวาย่อมสถิตอยู่กับคนที่นับถือบูชาอยู่แล้วแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลกันแล้วกันนะครับเป็นการเสริมในเรื่องของการเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดจิตปัจจัยให้กับตัวเรานะครับก็ในช่วงนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินนะมันก็เริ่มมีเข้ามาโอเคเรามาดูในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการเงินไม่ใช่โชคลาภโชคลาภยังไม่มาถึง ในเรื่องของการเงินของตัวเราจะเป็นอย่างไรปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นการเพิ่มเติมนะในเรื่องของการเงินให้มันเปิดมากยิ่งขึ้นนะเราต้องสร้างสะสมบุญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมื่อได้เงินมามากๆก็อาจจะต้องไปทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับญาติผู้ใหญ่เพื่อจะเสริมบารมีเสริมบุญเสริมตัวเรานะการให้นะแล้วก็การปฏิบัตินะการปฏิบัติธรรมการถือศีลเจริญจิตภาวนา ให้เรามีความคล่องนะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะนำมาสู่เรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยยิ่งเราทำมันยิ่งได้นะพระญาผู้ใหญ่ท่านเห็นท่านก็ช่วยเหลือเราในยามลำบากยามในอนาคตเพราะไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราได้เราให้พอเราให้ญาติผู้ใหญ่ก็จะให้เราต่อยามที่เราไม่มียามที่ลำบากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเราก็จะไม่มีวันหมดทั้งให้ทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นให้ทั้งสิ่งในเรื่องของสิ่งที่เรามองเห็นคือพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะช่วยทำให้เกื้อกูลกันต่อไปนะดวงอุปถัมภ์ของเราก็ค่อนข้างที่จะเกื้อกูลกันไปนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้น ในเดือนนี้นะครับโอเคเรามาดูซิว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหามันมีไหมแล้วเราก็ต้องระวังเรื่องอะไรไหมในเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่ขึ้นไปพระแม่คงคานะขึ้นไปในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะเงินมันมาก็มีมาไปได้หมดเหมือนกันแต่มันยังไม่ถึงเป็นในเรื่องของการแบบเฮ้ยมันขาดดุลมันไม่คล่องตัวแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าในเรื่องของการใช้จ่ายตามอารมณ์ใช้จ่ายเกินตัวตามจิตตามใจของตัวเราจนเกินไปนะมันทำให้มันเสียโดยใช้เหตุสู้เอาเงินส่วนนั้นไปทำประโยชน์ที่มากขึ้นมากขึ้นหรือไปลงทุนให้มันเกิดผลในเรื่องของการเงินที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะดีกว่านะดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องมีการวางแผนที่ดิบดีเราก็การจัดการให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่เกิดผลกระทบในอนาคตหรือว่าเกิดพฤติกรรมในเรื่องของการใช้เงินของเราเนี่ยที่มันผิดๆมันจะได้ลดน้อยถอยลงไปได้ไม่เกิดรอยรั่วในอนาคตนะครับโอเคเรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราไหมในห่วงช่วงนี้นะไพ่เตือนอะไรบ้าง สำหรับไพ่เตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องจัดการสิ่งที่เราจะต้องทำนะต้องลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างในเรื่องของการเงินการหาเงินหาทองเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมช่องทางมันเริ่มมีเข้ามาแล้วแหละนะมันเป็นการที่เราจะต้องเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อจะให้เกิดทรัพย์มากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ามันก็อยู่ในฐานที่ว่าต้อง ศึกษาหาความรู้เราก็จัดการให้ดีเดี๋ยวมันจะเสียเงินเสียทองโดยที่เราไม่ศึกษาเราไม่รู้นะดังนั้นในห่วงช่วงนี้การเงินก็ค่อนข้างไหลเวียนดีอยู่ที่ว่าเราจะจัดการใช้จ่ายอะไรยังไงมากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินของคน เกิดพุธกลางคืนนะอยู่ที่ 80% นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์เปิดของตัวเราแต่ว่าตัวเราก็ต้องคุมให้ดีทำให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของการเงินจะได้ไม่หลุดลอยหรือว่าไม่หายไปนะไม่ได้มาหมดไปแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าโชคลาภของเขาจะมีไหมนะจะเป็นอย่างไรบ้างจะไปสุดเลยหรือเปล่านะทั้งการเงินแล้วก็โชคลาภเลยนะปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของพระจันทร์ขึ้นเป็นพระราหูนะพระจันทร์พระราหูโอ้โหมาคู่กันเลย นะคือมันเป็นเรื่องของ ดวงมันบดบังอยู่ในเรื่องของเงินทองที่มันอาจจะหมดไปนะในเรื่องโชคลาภก็ยังปิดๆอยู่ยังไม่ค่อยได้เปิดแบบเต็ม 100% ดังนั้นเราไปหาทางอื่นดีกว่าในเรื่องของโชคลาภนะไม่ต้องไปคิดเยอะเรามีเงินมาได้ทางอื่นนะโชคลาภเรามากับคนมากับทรัพย์ที่มันเปิดด้านอื่นแต่เรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคเนี่ยมันยังมีมาไม่ชัดเท่าไหร่อันดูซิว่าไอ้สิ่งที่มามีไม่ชัดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะและเราทำยังไงได้บ้างเนี่ยดูซิ ปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของเทพเทวา ยังไม่เปิดทรัพย์ยังไม่ถึงเวลาของตัวเราแต่มันเปิดในด้านอื่นในเรื่องของเงินทองในเรื่องของงานในเรื่องของเงินของตัวเราที่มันยังไหลเวียนในช่วงนี้มากกว่าดังนั้นในช่วงนี้เราสร้างบุญสร้างบารมีสร้างจิตสร้างใจให้เป็นกุศลมีเงินมาแล้วก็ทำบุญเยอะๆให้กับ ตัวเราให้กับเจ้ากรรมในเวรของตัวเราให้เสริมโชคเสริมลาภของเราในอนาคตก็ย่อมช่วยได้ด้วยเช่นกันดังนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะมากมายในเรื่องของโชคลาภมันก็จะเป็นการเสริมดวงนะตัวเราไปก่อนดูซิว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำนะหรือไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของโชคลาภของตัวเรานะมันจะได้เป็นการเสริมตัวเราได้ด้วย ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความกล้าหาญคือในห้องช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวานะประจำตัวของตัวเราดังนั้นแล้วเนี่ยเทพเทวาเขาก็ให้เรานะแต่เป็นให้ในเรื่องอื่นไม่ได้ให้ในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคมันก็เลยยังมีไม่ชัดเจนขนาดนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการเสริมสร้างบุญนะเสริมสร้างบารมีเสริมสร้างโชคลาภของตัวเราให้มันไหลเวียนนะ ให้มันไหลเวียนโดยการเสริมสร้างบุญนะการให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตภาวนาหรือการไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆหรือว่าให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องนะมันเป็นการทำบุญกับ ญาติพี่น้องให้กับพ่อแม่เป็นการกตัญญูนะเป็นการกตัญญูกตเวทีเสริมตัวเรามันจะทำให้เรื่องของราหูในเรื่องของโชคลาภมันก็จะค่อยๆดีนะเพราะราหูเนี่ยมันเป็นทางกลับกันในเรื่องของ โชคลาภด้วยแต่ว่าในช่วงนี้มันเป็นทั้งพระจันทร์ทั้งพระราหูออกมาแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของความที่มันไหลเวียนออกไปมันยังไม่ได้อย่างเต็มที่ก็อย่าเพิ่งไปลงมือหรือไปลงในเรื่องของหวยในเรื่องของโชคลาภจนเกินไปเพราะมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะให้รอโอกาสเสริมสร้างบุญไปก่อนและเอาเงินไปลงอย่างอื่นเพื่อที่จะให้มันไหลเวียนดีและเมื่อถึงจังหวะเราค่อยนำเงินเหล่านั้นนะไป เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือได้โชคได้ลาภโดยที่เราไม่รู้ตัวนะก็อยู่ที่ว่าเราจะสร้างสะสมบุญอย่างไรนะครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภของคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือยังเล็กๆน้อยๆยังมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เสริมสร้างจิตเสริมสร้างใจเสริมสร้างบุญบารมีของตัวเราไปก่อนในห่วงช่วงนี้นะครับก็เป็นพลังใจให้